มาฮอดจอดถึงอีกงาน สบายใจเจ้าของรถ มาใส่สร้างเรียบเป่ากองเสยพี่น้อง ฮู้ย
มาหอด
อันขาดมันคือ เมื่อกี้ไปเฮ็ดโดดบ่ต้องเติมน้ำมันบ่ต้องเป่าดอกกอง
ออกไม่ก็รู้ว่าดีดี
อย่าเฮ็ดมันสิติดเหลือง มันสิติดขี้
เป็นหยังเป็นหยังจะของตื่นมานั่นเฮ็ดอีหยังอยู่บอกให้ถามนี่
อ่ะ
ของใจย่างเขามา
เขาแต่เขาสิจ้างน้องๆว่าเฮ็ดอีหยัง
โอ้ยสัวอยู่ดี
นี่ คนเป่ากองให้ผม สิไปใส่อีหยังถุงเถ่าก็ยังว่าสิพาไปดอก
เรามันใส่บ่ได้บ่ใส่กันใส่คนละข้างบ่เห็นบ่
โอ้ย
ใส่ก็ผิดบ่ใส่ก็ผิดใส่ก็ตีนเฮาตัวบ่เป็นตีนตก
เอาหอดก็เบาแสบพี่น้อง
มันบ่แซ่บขึ้น เราคือเบียร์ดอกบ่น่ะ
พร้อมแล้วบอกออกจากบ้านแล้ว
เฮ้ย
ฮะ
ดวกเป็นดวก
เพื่อนหน่อยก่อน เดี๋ยว สั่งเดี๋ยวก็ไอ้มอดงหนางานไปพี่น้องที่ไปหาดอกสื่อไปผ่านมาใส่หางยกล่องกันครับ
ใบละพันสี่พันหาไปไป
มันนี่อยู่บนราคานี่
นี่
ถือใบพันจีไหมครับ เราเสียใบพันจีไปใส่หางยกล่องโอ้อาจจะบีเปรตเท่านั้นเลย
อัดลายกับพิษบ่อัดกับพิษเนาะสร้างเดียว เหนียนหน้าแรง นี่มักเว้าตาย
อยู่น้ำกันไหนครับ
เกือบนี่ก็ดาวไหมเกือบ
โอ้ย พี่ห้องแม่เขา
สีดำมันนำความร้อนสีขาวมันบ่ร้อน
นี่ไปเตะตะกร้อสมอง
นั่นยางโว้ย
งานอบต
มาแล้วไปดูกันก่อน วันนั้นมาต้องเมาเหล่าคือว่า
เอาเสียแต่บังหน่อยเนาะ
ฮะไปพอกันหนางานหมดเลยพี่น้อง พอร้ายยายห่าง
พี่น้องเว้าไง เป็นว่าโทรศัพท์เป็นแข้งเว้าไงอย่าไปเบิ่งเด้อพี่น้อง
โอ้ ไปไปไปสิไปหาหาเราเมืองงาน สิไปถิ่มไอ้มอดกับสังเดี๋ยวไปหางานกันครับ ว่ากันไล่ส่นกันเลย ใส่เดี๋ยวจะเอาใหม่มาอันนี้ เอามาหอดหนางานของเฮานะครับผม เอา มารอบนี้เป็นจะได้ดูพี่น้องเมาคัดหูคัดหางขนาดเลย
เอาหรือสิเอา
ถือมายังกล่อง
ว่ายูทูบเบอร์บ่จักบ่
โอ้ย โกนในหนวดนาเทาบ่เด้อ นี่มึงเขาก็ทราบปีหนาวันสี่สิบ
ว่าบ่โกนโกน
เพราะว่า มันนี้ก็ลงงานอยู่บ้านเจ้าของนะครับ จะเมาในราคาสองหมื่น สองหมื่นบาทนะครับผมเพิ่นเอาแม็กเพิ่นเอาหกหล่อมาเทดินใส่นะพี่น้องที่แรก มานี้ราคามันก็อยาก แพงแน่นะครับ ก็เขาทำนี่ดินมันแข็ง
แม่นลองเอาขั้นนั้นเบิ่งสิแหละ
นี่พี่น้องที่แรกเพิ่นเอาหกหล่อมาเทดินใส่นะครับยี่สิบเที่ยวบ่ครับตัวนี้เงินสี่พันบาท เที่ยวละสองร้อยนะครับเพิ่นสิคูณฮอดพูดพี่น้องซื้อรถ ของอาจารย์อยู่ผมครับเดี๋ยวดินให้สูงขึ้นมาคูณครับเฮ็ดเป็นไฮเดียวกับไฮลางให้ได้รับกัน ก็มารับโจบเพิ่นไว้สองหมื่นนะครับเมื่อเมืองไว้แต่ หลังสงกรานต์แล้วนะพี่น้องเขาก็ได้กลับมาเฮ็ดนะครับ ช่วงนี้เสือเขาก็ออเดอร์เข้ามาสามสิบเก้าโตนะครับผม กะสีม่วงมีสิบเก้าโตนะครับสีเขียวยี่สิบกับเบิร์ดนะครับพี่น้องปิดรับแล้วครับ คือ ก็ ไผได้ไผท่านคือว่านะครับ เดี๋ยวมาทาหลายมือหลายมันก็ยากพี่น้องยากงานยากกลาง
แม่นดอกเขาบ่ซื้อมันแพงขายแพงเขาบ่ซื้อ
ขายตัวละเศร้าบาทนะหมอ ถ้าจะได้ถือก็สิเอาให้อยู่เสือแถมปุ๋ย กะ สั่งผลิตเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สิรอส่ง อ๋องานเหมางานเหมา
เฮ็ดดีเฮ็ดดี
งานเหมา เป็นเรื่องธรรมดา เฮ็ดอยู่ติดทางคอนกรีตนะครับเขตบ้านผมเองพี่น้อง วันนี้โรงงานบ้านเจ้าของครับ
ขอเฮ็ดงานนำเพิ่นดอกพี่น้องอยู่บ้านเขาบ่จ้างแล้ว
เขาว่าเฮ็ดแพงในตัวแต่เงินเขาเขาว่า
เฮ็ดหน้าบ่หัก
ไม่พเฮ็ดหาบหรอก อันเฮ็ดหาบพี่หนานสิได้เฮ็ดอีกสมอง ไว้มาจับน้ำเที่ยงน้ำเทิงฮะได้เฮ็ดมันขึ้นมาพี่นาสิได้เฮ็ดอีก
เพิ่นแม่จับน้ำเลี้ยงก็บ่หัก
มันคือว่าคักแต่กันน่ะฮะ มันคือว่าคักขนาด
จักน้ำแม่มัน
โอ้ยเอาพี่น้องได้สิว่ากลับมาส่งงานในเมืองใหม่นะครับสิไปสื่อใบผ่านทางอาจารย์ไงสิกลับมา โอ้ยจักบาทเท่าไหร่ล่ะ
นี่ว่าล่ะ ใส่ท้ายวิดีโอให้นี้แบบ
โอ้โอ้ เออเฮ็ดไปเฮ็ดมา พอกระบายสามพี่น้องสิแล้วนะครับ <laughs> พร้อมสิเต็มครับ เหลืออยู่ สองสวงรถ นั่งเหงา ไปซื้อใบพานนะครับเพิ่งกลับมากับอาจารย์ต่อมให้สร้างมอดกับสร้างเหลียบประเทศไทย ความร้อนขึ้นมันคือจอด
จริงนะ
โอ้ หมอน้ำบ่ได้เป่าจักเถื่อ โอ้มันสิย่างไปถ่ายไกลๆคือสิบ่ได้ดอกพี่น้องมันร้อนหลาย โอ้ซับสิตัดครับ นี่ครับหน้าก็สิกลายเป็นไฮ่ใหญ่ขึ้น ก็สิเป็นหน้าตาเดียว ไฮ่เดียวเลยครับไฮ่ใหญ่ ที่แรกมันก็จะเอาแมคโครขุด แดนดินใส่นะครับงบเพิ่นบ่ถึงมันสิเบิดหลายติเนาะ มันเป็นสิ สามสี่หมื่นอยู่บ่ สองสั่นแน่นี่ มองนี้มันไถบ่ลงเลยบ่
จ้าที่ เรียกมาเอาไว้เพิ่นโจ๊กหาต่ออยู่
ฮะ
เรียกมาเอาไว้เพิ่นโจ๊กหาต่อ
ไผก็
ไม่ได้เรียกว่า
จกอยู่เด้อเพิ่นว่าให้เอาขึ้นไปหลายดอกว่าซั่น
ก็ผมไม่ได้มาหาเลย
อื้อ เดี๋ยวลงมาไปเดี๋ยวถ่ายคลิปให้อยู่ ขึ้นไปไหมขึ้นไปไหม
ฟังมันแห้งเลย
สั่นอยู่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวย่างพาเองอะไร โอ้ห่อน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  อ่ะเริ่มเห็นผลครับสูงเพียงทางคอนกรีต เหมากันที่สองหมื่นบาทตอนนี้มือแรกนะครับลงงาน สามโมงเช้านะครับ บ่ายสามไก่สิเห็นความจริงครับ แต่ว่าก็สิเหลือแต่งให้หน้านะครับก็จะมือที่สองมีอีกนะครับ นี่ครับเหลือน้อยเดียวครับ เหลือรูปเดียวนี่ครับผม แล้วก็สิไล่รับความสูงให้สูงกว่าทางคอนกรีตจักหน่อยนะครับเพื่อ ยกเพื่อหยังนะครับเพราะมันสิมาปลูกบ้านนะครับ สิมาปลูกบ้านอยู่กลางทงครับผม อัดเป็นอัดครับ เมื่อกี้ก็เพิ่งไปซื้อใบผานมานะครับเอาเป็นใบแพะนะครับแพะภูเขาสี่ใบครับ แล้วก็ใบขี้เมาใบหนึ่งโอ้เบิดไปหมื่นสองพี่น้อง จ่ายอีกแล้วครับมื้อนี้ ม้วนใบเก่าก็สิถอด ปลดประจำการไปใส่หางยกล่องนะครับ แล้วก็สิจงแพะสามตัวใบเก่าไว้ ใบจะเป็นอะไรนะครับเหลือยี่สิบสี่นิ้ว ถ้าเกิดว่าม้วนนั้นมันแตกมันบางมากก็จังเอาตัวเก่าเฮาเข้าไปใส่นะครับแพะสามตัว ก็ได้สั่งท่อใหม่จากอู่กำแพงเทอร์โบนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าสิใส่ท้ายให้เมืองนะครับถึงใบพงใบพาน ไก่สิเห็นความเป็นจริงเลยพี่น้อง ก็สิได้เอาดินขึ้นมาอีกหลายนะครับเพื่อระดับ ให้สูงกว่าทาง เอาความห่อนโทรศัพท์ก็คืนหลายแล้วพี่น้องเอาไว้พบพอกันมาอีพีหน้าครับเดี๋ยวส่งงาน ส่งงานจักสิได้อยู่บ่ได้อยู่พี่น้องเพราะว่าผมสิได้ไปแหกกองเหงาให้ทางอำเภอเราสะโกกเพิ่นนะครับเพิ่นมาว่าจ้าง ก็ใช้อาจารย์ต้อมนะครับเก็บกับสร้างเรียบ ผมก็สิอาจสิบ่ได้อยู่ครับมื้ออื่นสองบ่ายผมสิไปออกงานกองเหงานะครับ หลายอย่างพี่น้องว่าสิบ่รับก็เพิ่นว่าขอไปซอยนะครับ ก็เลยสิได้ไปแห่ให้เพิ่นครับ มื้ออื่นนี่แล้วก็คือสิ บ่ฮอดค่ำนะครับผม สิพามันไปโรงงานใหม่ซะก่อนบ่ อาจารย์ใหญ่กับเขาห่มอยู่พี่ เอาไปพบพอกันมาอีพีหน้าครับเดี๋ยวสิพาไป ส้มหนางานใหม่ครับถามีเมื่อมื้อแรงสิเปลี่ยนใบพงใบพานนะครับแล้วก็ ท่อใหม่เฮานะครับ สบายแท้เนาะ เกิดเป็นเฒ่าแก่ นั่งน้ำอะไรอยู่ปี ฮ้อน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 